เรื่องของเงินดิจิทัลเฟส 3 กันหน่อยค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางด้านคุณประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 3 นะคะ ก็คือเงินหมื่นเฟส 3 นี่แหละ ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบระบบด้านเทคนิคนะคะ คาดว่าจะทราบผลในสัปดาห์นี้ ถ้าระบบเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วจะมีการทดสอบระบบชำระเงินด้วย ก็จะทำงานร่วมกับทางคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ภายในสิ้นเดือนมีนาคม หรือว่าต้นเดือนเมษายนนี้แหละ คาดว่าท่านนายกเนี่ยจะเข้าร่วมทดสอบระบบดังกล่าวด้วยนะคะ ซึ่งการโอนเงินให้กับกลุ่มเฟส 3 เนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายเป็นอายุ 16 ถึง 20 ปีนะคะ คาดว่าจะดำเนินการได้ก่อนช่วงสงกรานต์ค่ะ พร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ด้วย แล้วก็ยังยืนยันนะว่าเฟส 4 มีแน่นอน เพราะว่าเตรียมงบประมาณรองรับเอาไว้แล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ทางด้านคุณประเสริฐยังบอกอีกว่า ความพร้อมในการรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยกระทรวงเนี่ยก็เตรียมข้อมูลไปตอบทุกประเด็นนะคะ ที่เกี่ยวข้องด้วย มีการจัดตั้งวอร์รูมที่รัฐสภาในวันอภิปรายค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงคือความคืบหน้าของพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือพรก.ไซเบอร์นะคะ ที่เป็นฉบับแก้ไขเนี่ยก็ได้รับความเห็นชอบจากทางคณะรัฐมนตรีแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะ